thank mm -hmm. you สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ e อ o t ช o n แล้ววันนี้รายการของเรารับรองว่าจะต้องถูกใจคนที่ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องกังฟูแพนด้าอย่างแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปยังงาน t ทสโ o l o t u ั Express pop Up Store กิจกรรมดีๆของเทสโก l o t ตัที่ได้ยกร้านมาตั้งไว้ใจกลางเมืองด้วยธตมกังฟูแพนดา้าเพื่อให้คุณได้เลือกซื้อสินค้าพร้อมรับสแตมป์มากมายและนําไปแลกของพรีเมียมสุดน่ารักได้ทันทีอีกทั้งภายในงานวันนั้นยังมีกิจกรรม สนุกๆอย่างการถ่ายรูปกับอาโปรวมถึงเกมสนุกๆใครได้ร่วมเล่นกันอีกด้วยครับซึ่งบรรยากาศในงานวันนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งของพรีเมียมที่สามารถแลกได้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นชุดขวดแก้วสถานพบชุดจานชามจอมโอชาชุดที่นอนเจ้าสำราญและชุดปิกนิกกลางฟูปาร์ตี้ นอกจากนั้นแล้วที่ Tesco Lotus Express Pop Up Store ยังมีเสื้อยืดลาย Apple รวมถึงกระเป๋าหูรูดที่สามารถซื้อได้เฉพาะที่นี่เท่านั้นให้ได้เลือกซื้อกันอีกด้วยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศของงาน t ท s โ o l o t ตั Express Pop Up Store ที่รายการ e อ o มชันของเราได้นำภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองครับซึ่งใครที่พลาดงานนี้ไปไม่ต้องเสียใจครับเพราะว่าในวันที่6กถึงกุมภาพันธ์นี้ t ท s โ o l o t ตั Express Pop Up Store จะเปิดให้คุณผู้ชมได้ไปเลือกซื้อกันที่บริเวณสยามสแควร์วันนอกจากนั้นแล้วชาวขอนแก่นเตรียมตัวกันให้ดีเลยครับเพราะว่าทาง t ท s โ o l o t ตั Express Pop Up Store จะไปเปิดให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกช็อปกันที่ sco o ลตัสเอ็กเพลสฟอบอัพโซสาขาแฟรี่พาซาในวันที่24ถึง26กุมภาพันธ์นี้ครับแต่สำหรับวันนี้เวลาของรายการเอ็มโมชันก็ได้หมดเวลาลงแล้วครั้งหน้าเราจะนำกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้นคุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมได้ที่ช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด24ชั่วโมงแต่วันนี้เราขอตัวลากัไปก่อนสวัสดีครับ